อุ๊ย นิกกี้ ณฉัตร ถึงกับยกมือไหว้ หลังโดนทิ้งบอมบ์ลูกใหญ่ กลายเป็นหนุ่มโสดแล้ว สำหรับนักแสดงพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ ณฉัตร จันทพันธ์ หลังจากที่ออกมาประกาศเลิกอดีตแฟนสาว เมื่อช่วงเดือนมีนาคม 66 ที่ผ่านมา ตอนนี้เจ้าตัวก็ถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่อย่างหนัก ล่าสุดในรายการศึก 12 ราศี ป๋องกพลทองพลับ ทายว่าในช่วงนี้ ราศีที่คลั่งรักหวานเจี๊ยบคือราศีมีน ก็คือนิกกี้นั่นเอง พร้อมบอกว่า เพราะว่าผมคุยกับนิกกี้ก่อนถ่ายทำ มันเนี่ยมีแฟนพูดได้ไหม นิกกี้บอกว่าใคร พูดอะไรอะ ป๋องตอบว่า เรื่องแฟนไง คนที่เล่าให้ฟังอะ นิกกี้บอกว่าพ่อครับ พูดถึงเรื่องอะไรครับเนี่ย ป๋องบอกต่อว่า พูดถึงคนราศีนี้แล้วกัน น้องคนหนึ่งในวงการบันเทิงบ้านเรา เขามาคุยกับผมอักษรย่อนอหนู คลั่งรัก บินไปหา 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์ สวยระดับนางเอก ทำเอานิกกี้ถึงกับถอนหายใจ งานนี้จะแค่อำกัน หรือว่าจะเป็นเรื่องจริง ยังไงก็รอติดตามกันนะคะ อุ๊ย มีพิรุธนะเนี่ย